สวัสดีค่ะ มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเดิมนะคะ และวันนี้เรามีรถตู้เข้าใหม่สุดพรีเมียมอีกหนึ่งคันค่ะ และยังเป็นรุ่นท็อปสุด เจ็ด ที่นั่งเลย และยังเป็นรถบ้านมือเดียว ไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเลยค่ะ และยังมาพร้อมราคาสุดพิเศษมากๆ ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ออปชั่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย และสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็น Toyota Vellfire สองจุดสี่ แซด จี Edition มาในปี สองพันสิบห้า ด้านหน้าก็ได้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ และไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้ว และในส่วนของตัวรถนะคะ ก็จะได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ และกระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้าง เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันเลยนะคะ และคันนี้ยังมาพร้อมประตูไฟฟ้าทั้งสามบานเลยค่ะ ซ้ายขวาและด้านหลัง และด้านในยังเป็นเบาะ วี พี เจ็ดที่นั่งหัวหมอนมิกกี้เมาส์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ และเบาะก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ยังมาพร้อมชุดแต่งสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้าและยังได้กล้องมองหลังมาแล้ว และยังมีสัญลักษณ์ Vellfire และยังมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอด เดี๋ยวเราไปดูภายในด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่เลย ภายในด้านหลังก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ เบาะก็ไม่มีช้ำไม่มีรอยเลย และในส่วนของโครงสร้างนะคะ ก็ยังเป็นโครงสร้างเดิมๆ น็อตเดิมไม่มีขันไม่มีขยับเลย ลูกค้าคนไหนสนใจต้องรีบต้องไวเลยนะคะ และคันนี้ยังมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมระบบ Engine Start เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่ม และยังมาพร้อมกุญแจทั้งหมด สอง ชุด เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านหน้ากันเลยนะคะ เบาะด้านหน้าก็อยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยค่ะ และยังเป็นเบาะผ้าอย่างดีเลย เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองค่ะ และในส่วนของแผงประตูนะคะ ยังตกแต่งด้วยลายไม้เรียบหรูดูแพงมากๆเลยค่ะ และตรงคอนโซลก็อยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยค่ะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็ยังได้เป็นหน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอล เกียร์อัตโนมัติ และคันนี้ยังมีที่เก็บของได้เยอะ วางสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะคันนี้ และคันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นรุ่นท็อปสุดมีหลังคาซันรูฟ สามารถเปิดปิดได้ทางด้านหน้านี้เลยค่ะ และคันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใช้น้อยมากๆเลยค่ะคันนี้ และยังมีประวัติเข้าศูนย์โตโยต้ามาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตกแต่งด้วยลายไม้เรียบหรูดูแพงมากๆเลยค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ และยังมาพร้อมปุ่ม Cruise Control แล้วนั่นเอง และยังได้ระบบความปลอดภัย และเบาะคนขับสามารถปรับ Memory Seat ได้ทั้ง สาม ตำแหน่งเลยค่ะ และคันนี้เช็คระยะครั้งถัดไปอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลค่ะ สามารถใช้ยาวๆกันได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราพาไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันค่ะ และสำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เบาะก็ยังเป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ ภายในก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งกันเลย นี่เลยค่ะ สามารถนั่งได้สบายเลยค่ะ และเบาะก็สามารถปรับได้ด้วยค่ะ เป็นระบบปรับไฟฟ้าไปไหนมาไหนสะดวกสบายแน่นอนค่ะ และนี่เลยค่ะ ยังมาพร้อมซันรูฟและยังได้แอร์ตอนหลังทั้งหมด สาม ตอน เย็นสบายมากๆเลยค่ะ และยังมาพร้อมจอทีวี และสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยค่ะ น็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับ ฝากระโปรงเดิมๆก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ และยังได้เครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี และยังไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยค่ะ และคันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษมากๆเลยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดก็ฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน สำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ก็สามารถฟรีดาวน์ได้ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเลยค่ะ ผ่อนสูงสุดนานถึง หก ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากเข้ามาดูรถที่ร้าน ก็สามารถ search ใน Google Map เป็นภาษาไทยคำว่า ไลอ้อน คาร์ ตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ ร้านเราอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกมาที่ร้าน เราก็มีการไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านและที่ทำงานลูกค้า และเมื่อไฟแนนซ์ผ่านเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยค่ะ และวันนี้นะคะใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ใหม่และร้านไลอ้อน คาร์ของเราด้วยนะคะ และพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ